อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแหนงร่วมแรงร่วมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มาความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพระสุธาภูเขาขวางกัน ไม่หวันอุราสองชาวฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร ถูกจิตถูกใจทุกคน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดใน ทุกคน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด
ตัวแทนนักศึกษารุ่นที่ 37 จำนวน 3 ท่านกล่าวแสดงความยินดี นี่คือกำหนดการคร่าวๆของปัจฉิมนิเทศในวันนี้นะครับ
เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจ
การสงฆ์พระราชทานพิธีพระครูสิทธิศักดิ์สธร
คนละไม้คนละมือ
เทศ
ไม่นานแน่แน่
นะครับขอเรียนเชิญที่ผมประจำที่ ครับ
ก็ถึงเส้นชัย
กราบนมัสการพระครูศรีสายธรรม
ไม่ไกลไม่ไกล
ได้
ไม่ไกล คว้าไปเถิดนาพวกเรา
กราบอาราธนาพระครู กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยนะครับกราบอาราธนาครับ
เอาใครใจไม่ดีนำหน่อย เอาใจไม่ดีนำหน่อย
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสังฆังนามามิ
พร้อมกัน
พร้อมกันครับ
กราบ
กราบนมัสการพระอาจารย์ ขอขมาพระรัตนตรัยนะครับ
ศึกษารุ่น 37 นะครับชุดแรกนะครับถือพาน ดอกไม้ธูปเทียนเชิญครับ จากตรงโน้นนะครับทีนี้นักศึกษา นะครับ จะขึ้นไป ถวายพานดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ของครูบาอาจารย์เราเชิญครับ น้อมใจด้วยนะครับ น้อมใจด้วย นี้เป็นการบูชา37ชุดที่ถือ ครับถือธูปเทียนครับ ทีนี้ก็จะเป็นผู้แทนนักศึกษารุ่น 37 นะครับที่จะมา จะมาพาเราพูดพิธีขอขมาพระรัตนตรัยพิธีขอขมาพระสงฆ์ พิธีขอขมาอาจารย์แล้วก็พิธีขอขมาเพื่อนนักศึกษาด้วยกันนะครับเชิญครับ
ฐานแล้วก็ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเดนะ วารตเยนะกตัง เยปมาเดนะ อปราทังขมัทเมพันเต ทาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัทเมพันเต
เดี๋ยวที่เราเดี๋ยวพอดีกว่า
มาทพลาดพลั้งอันใด
ถ้าความประมาทพลาดพลั้งอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจ
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีและด้วยใจก็ดี
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีและด้วยใจก็ดี
ในพระพุทธเจ้าสงฆ์
และในพระสงฆ์
ขอได้โปรดอโหสิกรรม
ขอได้โปรดแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ลำดับต่อไปเป็นการขอขมา ท่านน้องใจ อาจาริเยปมาเดนะ
อาจาริเยปมาเดนะ
ทาวารตเยนะกตัง บังอปรทังขมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเดนะ
ทาวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปรทังขมตุโนพันเต
อหังขมามิตุมเมหิปิเมขมิตบัง
ขมามะพันเต
ประมาทพลาดพลั้งอันใด
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ทั้งตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี
ในความประมาทพลาดพลั้งทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ดี รับหลังก็ดีครับ โอเคครับขอทุกคนนี้และก็ ในหน้าที่แห่งนี้เราอาจจะได้ล่วงเกิน พูดตามข้าพเจ้านะครับ กายเยนะ วะเจตสาวา สหธัมมิโก กะรันตะเร ก็ดี เป็นกรรมที่น่าติปฏิบัติธรรม
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม
ขอเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมเพื่อการสำรวมระวัง
เพื่อการสำรวมระวัง
ในเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมในครั้งต่อไป ที่เป็นอโหสิกรรมต่อกันและกัน ครับผม อโหสิกรรมให้แก่กันและกันนะฮะเราจะได้ มีสิ่งที่ดีต่อกันครับเราเป็นครอบครัวเดียวกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พร้อมกันเลยครับ
ยามา ทุติยัมปิ มายังปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิ มายัง
เชิญนั่งครับ
กัน แล้วศีลนี่มันดีอย่างไร ไม่ให้คิดรุกรานคนอื่น ล้อมวาจาของเราไม่ไปด่าใครเข้า ล้อมจิตของเรามันนึกไม่ได้มักจะไม่ได้ อาจจะชักหักกระดูกใครเข้า แต่ที่เรารับไปนั้นเป็นศีลของเรา ป้องกันตัวเราเองไม่ให้ไปรุกรานคนอื่น นี่คือการรับศีล ดังนั้นต่อไปพระก็จะต้องให้ศีลตามที่ปฏิบัติมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉา
ชามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
สรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉาระมณีสิกขาปะทังสมาธิ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปมาทฐานา เลนะ โภคสัมปทา
ปรารถนาจะได้บุญก็ให้มาทำบุญเลยโดยที่ว่าเราจะไม่ถือพานเหมือนกับการแผ่
ขออนุญาตขอโอกาสนะคะจะขอท่องบทสรรเสริญพระ พ่อแม่ครูบาเป็นบทประพันธ์ของท่านจางวางอยู่เหล่าวัดนะคะ ข้าขอ นอบน้อมผู้ปราณี อุตสาสอน ส่วนของครูสอนต่างนั้นแกล้งเกณฑ์ รักไม่ ลำเอียงเอ็นทำให้แหลมชาติคง เดิมมืดไม่รู้แน่เหมือนเขาทำเที่ยวจริง คุณส่วนมีควรไว้ เรา พึ่งวิชาชาญขอให้ทุกท่านกราบนมัสการพร้อมๆกันนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะอันนี้เป็นบทประพันธ์
ตอนนี้ยอดผ้าป่าได้แก่ ไม่ทำงานเบา
แต่เราทำงานจริงๆได้วันนี้วันเดียว365 วันทำงานได้วันเดียวคือวันนี้ วันนี้ผ่านมาแล้วโยมกลับไปทำไม่ได้หรอก พรุ่งนี้ยังไม่ถึงที่จิตใจของเรา แต่ถ้าเรามีหลักคิดดีๆแล้วใช่ไหมครับ มันจะไปในสุดท้ายจิตของเราจะได้ตกนั้นไม่ตกต่ำนี้เป็นพุทธ ทำอะไรไม่เกิน2 อาทิตย์ มันจะกลายเป็นธรรมชาติ โยมพ่ออาตมาไม่ได้เรียนหนังสือเราไม่ได้เรียนจากวิทยาฟิสิกส์มันปล่อยหรือมุนปล่อย อาตมาคนถนัดซ้าย เพราะมือขวาอาตมามันมี6 นิ้ว พ่อจับมือเขียน ใครก็ตามเช่าจิตเขาเดียวพุทโธอย่างเดียวเนี่ย เขาปล่อยทิ้งเลยให้เด็กหลับ พุทโธนี้จะทำให้ท่านแคล้วคลาดมา ให้โยมปฏิบัติให้ดีเถอะ โยมลองดูจะรู้
สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
น้อมใจนะฮะในการ
ยกขึ้นไปก็ เดินตาม
ถวายพระป่าในครั้งนี้ ครับ ขอให้ทุกท่าน กล่าวนโมสามจบพร้อมๆกันครับผม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตสัมพุทธัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ
ตั้งตรงตัวอนุโมทนาสาธุเด้อ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เอารับพรครับ
ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นทหารอากาศ เข้าไปวัดวิภาคมีนเพิ่งจะเสกได้เปตานังอุปกปติ ตังปฏิตังตุมหังทิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนารโสยะทางรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังมุทธาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุสันนาตาเมธาวีสุขังโตอธิกัตติโหติยตยตุปปัสสติ
นักศึกษาไปส่งด้วยนะครับ ครับ คณะครูพี่เลี้ยง แล้วก็ คณะทำงานคณะกรรมการนะครับแล้วก็เรียนเชิญ คณะจริยศาสตร์คณะกรรมการ มอบกลับคืนไปให้อาจารย์นะครับ เชิญนะครับทุกฝ่ายนะครับเชิญมารับครับ
สู่
เพื่อ ราชา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้คุณ ดู มิทนแล้วอัตรา นำเป็นกาตาที่ยิ่งฟ้าเป็นดอกฟ้าแทนทง ขอให้ ดอกไม้ สูง ที่ห้องเอื้อสู่ชม ให้สมตั้งใจ ให้เคยมอง ให้จริง จงสม เป็นกำลังใจ เธอ ใจให้เธอ เปลี่ยนดอกไม้กันกรุณาเข้าเป็นวงกลมครับเข้าเป็นวงกลมนะครับ กรุณาเข้าเป็นวงกลมนะครับต่อกันเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมเข้าไปครับถือดอกไม้คนละดอกนะครับ คนละดอกเท่านั้นเพราะว่าเวลาเราเชิญเข้าไปสู่วงกลมครับ ทีนี้ เกิดเราดีใจน้องเข้า เพลงนี้ก็ได้นะครับเพลง เดินต่อเลยครับแล้วก็ เดินไปนี่ครับเดินต่อเปลี่ยนดอกไม้กัน ครับ ถ้าอยาก นะครับยืน กรุณาร้องเพลงทุกคนด้วยนะครับ ร้องเพลง ทำสมาธิแม่ ชื่อไทยทุกคน สร้างความเป็นไร แล้วแต่ ก็ถึงเส้น ต่อนะครับ